จังหวัดสงขลามีการคัดเลือกนะคะน้ำตาลโตนดผงให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นตามโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ ค่ะ โดยทางด้านนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประเมินผลและก็คัดเลือกผลิตภัณฑ์เครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ หรือ Knowledge Based โอ ท็อป ของจังหวัดสงขลาค่ะโดยคัดเลือกผลิตภัณฑ์ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสำหรับการคัดเลือกผลิตภัณฑ์นะคะในครั้งนี้โดยเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดมีเป้าหมายเพื่อเป็นการส่งเสริมนะคะเรื่องของผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานค่ะโดยการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวจะมีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์จากทั้งหมด ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลาประกอบด้วยลูกตาลหนึบน้ำตาลโตนดก้อนจากอำเภอสทิงพระขนมซังจากอำเภอควนเนียงไข่ครอบแฝดสยามข้าวเกรียบเห็ดจากอำเภอสิงหนครน้ำพริกบูดูอำเภอจะนะน้ำตาลโตนดผงอำเภอระโนดน้ำพริกหนังปลากระพงอำเภอเมืองสงขลากาแฟผงทุเรียนสองฝนอำเภอรัตภูมิผ้ามัดย้อมใบกาแฟสบู่เหลวจากอำเภอสะบ้าย้อยน้ำผึ้งชนโรงจากอำเภอบางกล่ำน้ำแกงส้มช็อกโกแลตทองม้วนเห็ดแครงจากอำเภอหาดใหญ่น้ำพริกแจ่วบองสมุนไพรจากอำเภอนาทวีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแชมพูสมุนไพรขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนอำเภอนาหม่อมและเค้กลูกตาลอ่อนจากอำเภอกระแสสิน ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการค่ะจะได้รับการพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ โอท็อป ให้มีคุณภาพได้มาตรฐานมีบรรจุภัณฑ์นะคะที่สามารถจำหน่ายและแข่งขันทางการตลาดได้ในในและต่างประเทศโดยมีการพิจารณานะคะตามลำดับดังนี้ค่ะลำดับที่หนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดผงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตาลโตนดเมืองระโนดลำดับที่สองค่ะได้แก่ผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดก้อนกลุ่มภูมิปัญญาชาวบกอำเภอสทิงพระสามผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวน้ำพริกบูดูจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มน้ำบูดูข้าวยำสำเร็จรูปอำเภอจะนะ และก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มน้ำบูดูข้าวยำสำเร็จรูปนะคะขอไปค่ะและลำดับสี่เป็นผลิตภัณฑ์ไข่ครอบแฝดสยามจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรทะเลสาบสงขลาในอำเภอสทิงพระและลำดับห้าค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ลูกตาลหนึบจากกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านแคใต้อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาแสดงความยินดีกับทุกผลิตภัณฑ์นะคะที่ปีนี้รับการคัดเลือกโดยทางกลุ่มจะมีการส่งเสริมนะคะเรื่องของการพัฒนาแพคเกจจิ้งการส่งเสริมด้านการตลาดเพื่อเข้าสู่การแข่งขันทั้งตลาดในและต่างประเทศค่ะ